รถบ้านพลอยขวัญเราเนี่ยเสนอขายอยู่ที่ราคาต่ำกว่าทุนมากๆ ไม่มีชนหนักนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ ดูจากน็อตนะคะ รอยวงกลมเนี่ยนะคะยังตรงกันอยู่นะ ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ อยู่กับนิ้งพิงที่รถบ้านพลอยขวัญอีกเช่นเคยนะคะ รถบ้านพลอยขวัญเราเนี่ยตั้งอยู่ถนนตัดใหม่นะคะ ที่เรียกว่าเส้นพระเทพเนาะที่พุทธมณฑลตัดไปพรานนกนั่นเองนะคะ วันนี้อากาศดีมากนะคะ ช่วงยามเช้าแบบนี้ก่อนสิ้นปีนิ้งก็เลยนึกถึงรถอยู่คันหนึ่งนะคะ เป็นรถรุ่นที่ว่าหยุดผลิตแต่ไม่หยุดคิดถึง Teana ค่ะ คันนี้แหละค่ะสำหรับ Teana นะคะ เป็นหนึ่งในสามรุ่นนะที่อยู่ในตระกูล D segment แล้วก็เป็นรถที่ถ้าใครเคยใช้ต้องบอกว่านุ่มนวลประหยัดทันสมัยนะคะ แล้วก็ช่วงล่างดีเก็บเสียงเงียบมากนะคะ ก็บอกเลยว่ารุ่นนี้เสียดายที่เลิกผลิตไปแล้ว แต่คันนี้นะ หายากแต่เรามีค่ะรถบ้านพลอยขวัญมีให้คุณชมกับรุ่นนี้เลย สองจุดศูนย์ XL ค่ะ รุ่นนี้นะคะตอนออกใหม่ป้ายแดงเนี่ยราคา หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่น บาทนะคะจะบอกว่า ขอขออภัยนิดนึงนะเนี่ยเราถ่ายกันแบบบรรยากาศเรียวมากเลยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะรถบ้านพลอยขวัญเราเนี่ยเสนอขายอยู่ที่ราคาต่ำกว่าทุนมากๆ ก็คืออยู่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทโอเค แล้วก็รถคันนี้มีความพิเศษ มีความทันสมัยยังไงนะคะ ตอนออกใหม่ป้ายแดงนั้นเนี่ยเป็นปี สองพันสิบสี่ นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรหัสรุ่นว่ารหัส แอล สามสิบสาม ค่ะอ่าแล้วก็ตอนออกใหม่นะคะ เขาจะอยู่ในเจนที่ สาม ก็คือปี สองพันสิบสาม จนถึงปี สองพันยี่สิบ ส่วนปี ยี่สิบ เนี่ยนะคะเขาก็จะถูกยกเลิกการผลิตไปแล้ว ก็คือออกมาโมเดลเดียว แล้วก็ยกเลิกไปเมื่อปี สองพันยี่สิบ เหตุผลของการยกเลิกการผลิตก็คือว่าเขาต้องการจะไปทำตลาดนะคะกลุ่มรถเล็กนะคะ แล้วก็รถยนต์พลังงานทางเลือกกับรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคตนั่นเองนะคะ อย่างพวกนิสสันคลิกนิสสันลีฟอะไรแบบนี้เห็นไหมคะ เพื่อนๆคงเคยได้ยินชื่อกันบ้างแล้ว แต่ตอนนี้ Nissan Teana เป็น rare item หายาก แล้วบอกเลยว่าขับดีใครที่เคยขับต้อง ต้องบอกว่าอยากได้คันนี้อีกนะคะ มามาดูกันว่าคันนี้นะคะ ด้านหน้าเขาสวยนะเขามาแบบเรียบๆนะคะ แล้วก็ดูแบบว่าสง่างามมากนะคะ กับไฟยังได้เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ แอล อี ดี กับไฟตัดหมอกด้วยนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้า สอง จุดนะคะ รวมไปถึงตรงนี้นะคะ กระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบโครเมียม คือแต่งแบบว่าเรียบๆนะเก๋ๆไม่มีอะไรเยอะไม่ต้องแบบว่าดูแบบอะไรมากมาย แต่ว่าล้ำเหมือนกันนะ ถือว่าสวยงามนะหน้านี้ขับไปไหนก็รู้เลยว่าเป็น Nissan Teana ที่สำคัญตรงใต้โลโก้ Nissan Teana ตรงนี้มีอะไรอยู่คะตากล้องเห็นไหม ตรงนี้จะเป็นกล้องนะคะ จะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันทำมาเป็นรุ่นแรกๆอีกแล้วนะคะสำหรับตระกูลนิสสันนะ ก็จะมีอยู่ตรงใต้โลโก้ แล้วก็มีอยู่ที่กระจกทั้งสองบานรวมถึงด้านท้ายนั่นเองเขาเรียกว่า Around View Monitor ค่ะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันเนาะมันก็จะแสดงผลที่จอนั่นเองนะคะสำหรับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ XL คันนี้นะคะ ก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ สี่ สูบ สิบหก วาล์วเนาะให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้าที่ ห้าพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะ แล้วก็ เอารวมไปถึงแรงบิดเนี่ยได้ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตรนะคะ คันนี้นะเครื่องภายในนะเป็นปี สิบสี่ ที่ภายในก็ยังดูใหม่ใช้งานมามันไม่เยอะนะคะ รวมถึงตัวน็อตนะคะ ที่ตัวเครื่องตัวโครงสร้างหลักยังอยู่ดีปกตินะ ไม่มีชนหนักนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ ดูจากน็อตนะคะ อ่าสังเกตได้เลย ตรงนี้ น็อตยังสวยๆนะน็อตเดิมไม่มีการขันแล้วตรงนี้คือ ตรงคานหน้านะคะ ก็ยังคานเดิมอันนี้แค่ไม่ได้กัดพลาสติกดูเนาะ แล้วส่วนตรงด้านข้างนะคะ แก้มนี่นิดนึงนิดนึงนะคะ อ่าก็ยังเรียบร้อยอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าเอออาจจะไม่ได้เช็ดทำความสะอาดนิดหน่อยเนาะรถเพิ่ง นานเองนะคะคันนี้อยู่ไม่นานแน่เพราะเป็น rare item เนาะจะต้องไปแล้วอ่าแล้วก็ด้านบนนะคะรอยวงกลมเนี่ยนะคะยังตรงกันอยู่นะ ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะคะ ชั้นบนชั้นล่างจะต้องตรงกันนะคะ รวมไปถึงตัวซิลิโคนนะคะ ที่ยังไม่แข็ง ซิลิโคนยังสวยอยู่นะคะ ยังนิ่มเป็นปกติเนาะกระจังหน้าหรือว่าฝาหน้าฝากระโปรงหน้าเนี่ยยังไม่มีการทำแน่นอนทำสีนะคะ แล้วก็ไปตรงส่วนของด้านข้างกันบ้างเลยในห้องเครื่องดูแล้ว ความแรงของห้องเครื่องเครื่อง สองจุดศูนย์ ก็ถือว่าแรงกว่าเครื่องยนต์แบบพวก หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่งจุดแปด แน่นอนนะคะ คันนี้เป็นตระกูล D segment และเป็น Mid Size car เรามาดูด้านข้างกันนิดนึงนะคะ ด้านข้างที่ได้มาเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของล้อ สิบเจ็ด นิ้วจากโรงงานเลยนะคะ ยังเป็นโรงงานนิสสันอยู่นะ แต่ว่ายางเนี่ยได้ปีใหม่นะ คันนี้ปี สิบสี่ แต่ว่ายางได้ปี สิบเจ็ด ค่ะนะคะ จะเป็นยางปี สิบเจ็ด คันดาที่ ห้าสิบ เนาะ ก็คือคนเก่าเจ้าของเก่าเขาไปเปลี่ยนยางมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับดิสเบรกทั้งหมด สี่ ล้อนะคะ แล้วก็ระบบ เอ บี เอส นะคะ บี เอ อ่า แล้วก็รวมถึงระบบเกี่ยวกับเรื่องการล้อล็อกฟรีนะคะ การลื่นไถลมีให้หมดอยู่แล้วนะคะ เทคโนโลยีที่ไฮเทคกับ Teana แบบนี้นะคะ เอาด้านข้างด้วยนิดนึง กระจกนะคะ ที่ว่าใต้กระจกมองข้างก็จะมีแบบนี้ อ่า ที่เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ มากันเร็วๆต่อตรงนี้เลยจ้า นี่ด้านข้างทางเข้านะคะ ก็จะเป็นแบบ keyless เหมือนกันนะคะ จะเป็น entry keyless เนาะ ก็มันเปิดได้แค่เฉพาะบานหน้านะ อ่า เดี๋ยวพี่ล็อกให้ดู นะคะ อันนี้เปิดไม่ได้นะ แต่ถ้าเปิดบานหน้าก็กดปุ่มได้เลยจ้า โอเคค่ะ ไม่ต้องควักกุญแจมาไขแล้วเนาะ สมัยนี้ดีมากๆเลยอ๋อเรามาดูตรงส่วนของโครงสร้างบ้างก็ได้นะคะ ตรงนี้อยากให้ดูว่า Teana คันนี้รถเดิม สวยใสกิ๊บนะคะ โอ้โห ตากล้องเข้ามาเช็คดูตรงนี้นิดนึง โอ้โห คือยังไม่ได้แกะเหนียวแน่นนึกปึ๊ก นะคะ อ่าเราก็จะเป็นที่รู้กันเลยแล้วมาดูได้ที่ด้วยตาตัวเองนะ ถ้าสนใจรถคันนี้ที่ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน เนี่ย บอกเลยว่าราคาถูกมาก โอเค มาดูบานหลังกันบ้างนะคะ ห้องโดยสารเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในว่ากว้างขวางขนาดไหนเนาะ เออ มีใครเคยแกะไหมอ่ะ เราไม่เคยแกะเลยเป็นไง นี่นี่นี่นะคะรูน็อตรูน็อตนะคะ แล้วก็จุดเม็ดอาร์คยังอยู่ตรงกันนะคะยังสวยงามมากไม่มีบิดพลิ้วเลยเนาะโอเค ส่วนด้านหลังนะคะก็จะเป็นเรื่องของไฟท้ายแล้วก็การเปิดฝากระโปรงหลังนะคะ ตรงนี้ให้สปอยเลอร์มาให้อ่ะตรงนี้ให้ เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้ไฟก็จะมีใต้นี้ก็จะเป็นกล้องเหมือนกันเห็นไหมคะเซ็นเซอร์ให้อีกสี่จุด อ่ารวมไปถึงคิ้วโครเมียมเงาๆแบบนี้เลยนะคะ การเปิดฝากระโปรงท้ายเนี่ยเดี๋ยวนิ้งจะโชว์ให้ดูนะว่ามันเปิดได้ทั้งหมดเนี่ยสี่จุดนะคะ เปิดตั้งแต่ในตัวรถนะคะ ในตัวรถด้านข้างคนขับหนึ่งจุด ที่รีโมทเป็นสองจุด หรือว่าที่ตรงนี้อีกนะคะเป็นสามจุดอ่าตรงนี้แต่อีกจุดหนึ่งมันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะบอกให้นะคะ อ่าอีกจุดหนึ่งที่เราจะเปิดนะ อันนี้จะเป็นแบบสปริงธรรมดานะคะ ยังไม่ใช่โช้คแล้วก็รวมถึงด้านในนะ เดี๋ยวจะมีเบาะเนี่ยที่พับได้ด้วยอ่านี่ทันสมัยขึ้นมาอีก เพิ่มความกว้างขวางของห้องเก็บสัมภาระให้ด้วย เดี๋ยวเราจะไปดึงกันฮะด้านด้านหลัง เดี๋ยวนิ้งจะเข้าจากตัวรถมาให้ดูเลย เดี๋ยวตากล้องหนีตรงนี้นิดนึงนะ ด้านล่างนี้นะคะ จะเป็น diffuser แบบเป็นท่อหลอกสองข้างนะ อ่าเขาแต่งมาให้ด้วยคันนี้ ตัว XL ตัวรองท็อปนะคะ แล้วก็ด้านในนะ ถ้าเกิดเข้ามาจากภายในเนี่ย สามารถเปิดพับเบาะได้อย่างที่บอกนะ ดึงสลักเมื่อสักครู่แล้วก็พับเบาะลง แล้วก็พอเข้าไปอยู่ในฝากระโปรงท้าย เราจะสามารถเปิดฝากระโปรงท้ายได้อีก อ่าดูนะ แล้วพี่จะเปิดฝากระโปรงท้ายให้ ต้องดึงสลักตรงนี้นะ ดึงเชือกตรงนี้สองเส้นที่เป็นการปรับพับเบาะเพื่อให้ห้องโดยสารกว้างขึ้น เก็บของได้มากขึ้น อ่า ฝากปิดฝากระโปรงให้พี่นิ้งด้วยนะ เดี๋ยวพี่นิ้งจะไปเปิดฝากระโปรงจากด้านในให้ดู โห อันนี้คือแบบ ตากล้องอยู่ด้านหลังได้เลยค่ะ จะเข้าไปหาก่อนนะคะ เป็นแบบลายแทงสมบัติเลยนะวันนี้ <laughs> นี่ค่ะ นี่คือจุดที่เปิดฝากระโปรงด้านในนะคะสำหรับใครนะคะ ถ้าเกิดมีลูกเล็กหรือใครแอบเข้าไปอยู่ด้านหลังนะ ต้องระวังนิดนึงเนาะ ตรงนี้รถเก๋งหลายๆรุ่นน่ะเริ่มทำมาให้แล้วนะคะ การดึงสลักตรงนี้นะคะ ก็คือการเปิดฝากระโปรงด้านในหลายๆรุ่นน่ะทำมาให้นะ ก็สามารถไปแคะดูได้ว่ามันมีหรือเปล่าเนาะเพื่อความปลอดภัย ถ้าใครติดอยู่ฝากระโปรงท้ายรถซึ่งไม่มีใครค่อยเข้าไปหรอกนอกจากเด็ก <laughs> ส่วนใหญ่นะคะเอาปิดฝาต่อค่ะหนีค่ะ <laughs> และตอนนี้นะคะนิ้งก็เข้ามาในห้องโดยสารของ Nissan Teana สองจุดศูนย์ XL แล้วนะคะ ตอนนี้เข้ามาด้วยระบบ Entry Keyless Smart นะคะ แล้วก็อ่ะเราสตาร์ทรถกันนิดนึง ลองสังเกตดูดีๆว่า หลังจากเราสตาร์ทรถแล้วนะคะ ตัวเบาะจะเลื่อนให้เราอัตโนมัติเข้ามานิดนึง ใกล้กับตัวพวงมาลัยที่เราเซตไว้ด้วยนะคะ อันนี้เขาเรียกระบบ Welcome Seat นะคะอ่าแล้วก็ตรงนี้ยังมี Memory Seat ให้อีกเนาะสำหรับการปรับการปรับตำแหน่ง Memory ไว้สองตำแหน่งได้เลยนะคะ สมมุติว่า ก็เราจะเลือกตำแหน่งที่เราเซตไว้โอเคตอนนี้นะคะพร้อมไปต่อนะคะโอเคเราก็จะมาตรงส่วนของด้านหน้าเลยก็ได้นะคะ ด้านหน้าหน้าปัดเนี่ยนะคะตรงนี้จะมีพวงมาลัยเป็นแบบหุ้มหนังนะคะ รวมถึงตัวระบบ multifunction นะคะด้านซ้ายก็จะเป็นเกี่ยวกับ infotainment ด้านซ้ายนะคะรวมถึงด้านขวาก็จะเป็นพวก cruise control ปกติเลยอันนี้โทรเข้าโทรออกรับสายอยู่ด้านขวาด้วยนะคะเพิ่มลดเสียงอยู่ด้านซ้ายนะคะพวงมาลัยจะเป็นแบบสามก้านเนาะเป็นรุ่นใหม่รุ่นนี้จะใช้ด้วยกันกับ Nissan Sylphy นะคะแล้วก็ Nissan X-Trail ที่เลิกผลิตไปแล้วเหมือนกันนะคะแต่ไม่เป็นไรเขาเขายุดยุติการผลิตสามรุ่นนี้ไปแต่ว่าเขาเพิ่มรุ่นใหม่ๆเข้ามาพวก Nissan Kicks Nissan Leaf ที่เป็นรถไฟฟ้าค่ะก็เขาจะบุกตลาดรถยนต์ทางเลือกนะคะพลังงานทางเลือกในอนาคตนั่นเองนะคะตรงส่วนด้านข้างนะคะก็จะได้เป็นส่วนของเนี่ยตัว set นะคะ set reset trip แล้วก็เป็นพวกบวกลบนะคะแสงไฟหน้าจอนะคะหน้าจอเรือนไมล์ตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์รอบคันจะเปิดหรือจะปิดไว้ก็ได้นะคะโหมด Eco แล้วก็รวมถึงตัวม่านหลังไฟฟ้านะคะม่านหลังไฟฟ้าจะลดอัตโนมัติเวลาเราถอยหลังกลับนะคะตัว off traction control เนาะแล้วก็ปรับไฟหน้าสูงต่ำได้หมดเลยนี่รายละเอียดของด้านหน้ามีเท่านี้ดูเลาะดูน็อตน็อตน็อตนิดนึงนะคะนะตามซอกฝาประตูของเรายังไม่มีการไขเห็นไหมคะสีก็จะเป็นสีเดิม อ่าเห็นไหมสีสีเดิมแต่ลงนะหัวน็อตยังไม่มีการถลอกยังไม่มีการไขเลยนะคะรวมไปถึงซอกประตูด้านนี้เหมือนกันไม่ใช่ไหมคะนี่ด้าน R เห็นไหมคะ อ่าความสวยของรถความทันสมัยความครบครันใน Nissan Teana คันนี้มีมาให้ครบเช่นกันนะคะอ่าไปจนถึงด้านข้างก็จะแต่งลาย Kevlar นิดๆเนาะนี่ตรงนี้ก็จะเป็นปรับเปิดกระจกตามปกติเลยค่ะ นะคะแล้วก็ใส่ของได้แล้วก็มีตัวไฟ ground light อ่ารวมมาถึง ด้านหน้าบ้างนะคะก็ออกตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะได้เบาะหนังเป็นรุ่นสีดำภายในมันมีทั้งสีดำกับสีครีมสีเบจนั่นเองแต่ว่าภายในที่เป็นสีดำเนี่ยหายากนะตัว เอ็กซ์ แอล สีดำปีสิบสี่นี่บอกเลยว่ารุ่นนี้สวยจริงๆแล้วก็ดูแลรักษาง่ายด้วยสำหรับเบาะสีดำเนาะโอเคเข้ามาดูด้านหน้านิดนึงจะเป็นแบบตัวหน้าจอนะคะ อ่า เอ็ม ไอ ดี เป็นสามมิติแล้วนี่ก็จะเป็นแบบเงาๆเข้าไปแบบนี้นะคะด้านหน้าเป็นอนาล็อกปกติเลยนะคะแล้วก็สามารถปรับได้นะคะ เลื่อนได้ด้วย มันลิงก์กันหมดเลยตั้งแต่ตรงนี้จนถึงหน้าจอกลางนะส่วนหน้าจอกลางมาดูนิดนึงว่าจะเป็นแบบเอ่อหน้าจอขนาดเล็กนิดนึงเพราะว่ารุ่นนี้จะยังไม่มี Navigator ให้ถ้ามี Navigator คือเพิ่ม ห้าหมื่น น่ะซึ่งเราไม่ได้ใช้หรอกเนส่วนใหญ่เราจะใช้ที่มือถือซะมากกว่าเนาะอ๋อรุ่นนี้ก็จะเป็น ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม แน่นอนยังไม่ได้ ดี วี ดี นะคะยังไม่ได้เนแต่ว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานแล้วแล้วก็ราคาคุ้มค่าประหยัดมากแอร์จะเป็น Dual Climate เนาะได้สองโซนโอเคทุกอย่างตามฟังก์ชันของหน้าจอที่เขามีมาให้อยู่แล้วตรงนี้ช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆตรงกลางก็จะมี ยู เอส บี พอร์ตให้นะคะเนาะตรงกลางแต่งเป็นลาย Kevlar เล็กๆนี่สวยอยู่นะแล้วก็มีปุ่ม shift lock ให้มีทุกอย่างให้พร้อมเหมือนกันเอามาดูกันแบบจัดๆเลยนิดนึงว่ามันสวยมันหรู แล้วก็เดี๋ยวจะลองขับขี่ให้ดูด้วยว่านุ่มนิ่มขนาดไหนนะเขาบอกว่ารถที่เก็บเสียงได้ดีแล้วก็ช่วงล่างนี่คือนิ่มที่สุดแล้วสำหรับตระกูล D segment นะสำหรับ Teana คันนี้มั่นใจได้เลยโอเคค่ะด้านหน้าหมดแล้วเนาะหรือเราไปขับขี่กันเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวให้ตากล้องนั่งหลังจะได้รู้ว่ามันนั่งสบายไหมโอเคลองมา test drive ขับขี่ Nissan Teana ปี สองพันสิบสี่ เนาะตัว XL คันนี้กันก็ ตอนนี้เราอยู่ที่รถบ้านพลอยขวัญนะคะเป็นศูนย์รถยนต์ใช้แล้วคุณภาพดีเท่านั้นแล้วก็เราอยู่แถวถนนพานนตัดพุทธมณฑลคือด้านหน้านี้นะคะหูพอออกตัวก็รู้สึกได้ถึงความนิ่มนะ เอาจริงๆก็คือถ้าใครเคยใช้หรือว่าใครที่ยังไม่เคยใช้อ่ะต้องมาลองขับขี่นะ อ่านิ่มไม่แพ้กับสองค่ายดังๆของเขาเลยก็คือทั้ง Camry และ Accord นั่นแหละแต่ Teana นี่คือได้ใจจริงๆนะ อ่าพวงมาลัยก็ control ง่ายนิ่มไปหมดเลยอ่ามีระบบเตือนให้ปกติอยู่แล้วรถคันนี้นะคะจะมีแอร์แบ็กให้อยู่ทั้งหมดหกจุดนะแล้วก็รวมไปถึงตัวเลขไมล์คันนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะสำหรับปี สิบสี่ แล้วก็รวมมาถึงถ้าเป็นค่าค่างวดเนี่ยนะคะก็อยู่ที่ประมาณ เก้าพัน เก้าพัน กว่าๆเนาะ อ่าราคาเต็มมันอยู่ที่ สี่แสนเจ็ด สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท นะคะ เออชอบอ่ะ ความรู้สึกคืออยากขับไปไหนก็ได้คันนี้ฉันบอกเลยว่านิ่ม เดี๋ยวนะคะตากล้องตากล้องมองทางซ้ายนิดนึง นี่ค่ะ เต็นท์เราอยู่ตรงนี้นะคะ เราเป็นศูนย์รถยนต์ใช้แล้วคุณภาพดีเท่านั้นนะคะมีรถให้คุณเลือกมากกว่าสามร้อยรายการนะอ่ามีทั้งกระบะมีทั้งเก๋งมีทั้งรถใหญ่รถบรรทุกเออไม่ใช่ค่ะรถกระบะบรรทุกนะคะหัวเดียวรถแคปมีหมดเลย นี่ค่ะ อยากขับอีกอ่ะเออรู้สึกว่ามันขับดีนะ ปีสิบสี่ที่ คุณภาพยังดีขนาดนี้แล้วก็ราคานี่คือย่อมเยามากได้ราคารถล้านสามสามหมื่นนะ ด้วยราคาที่แค่สี่แสนกว่าบาทสี่แสนปลายโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปกันหน้ารถนะคะเป็นยังไงบ้างคะกับรถยนต์ดีๆที่วันนี้นิ้งนำมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะกับ Nissan Teana ปี สองพันสิบสี่ รุ่น สองจุดศูนย์ XL นะคะรุ่นนี้เนี่ยจะบอกเลยว่าขับดีจริงๆนะคะยังขับแบบนุ่มนวลมากเลยเมื่อกี้ได้ไปลองใกล้ๆแล้วนะรู้สึกว่าเอออยากเก็บไว้ใช้เลยซึ่งราคามันคุ้มจริงๆสำหรับตอนนี้นะคะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทต่อเดือนเองนะคะแล้วก็รวมถึงนะคะที่รถบ้านพลอยขวัญเราเนี่ยมีบริการจัดไฟแนนซ์นะเช็คเครดิตให้ก่อนเลยนะคะเครดิตดีคุณมีสิทธิ์ฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะเลือกโปรโมชั่นนะดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือนก็ได้หรือ สองจุดเจ็ดเก้า ตลอดอายุสัญญารับรองว่าบริการเราดีมากแล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์ให้นะคะสองปีถึง เจ็ดหมื่น โลด้วยนะคะโอเครถรถคันนี้นะต้องบอกก่อนว่ารีบเข้ามาดูนะเพราะว่ามันหายากแล้วแล้วเกิดว่ามีคนติดต่อเข้ามาอยู่นะคะตอนนี้อาจจะได้เป็นเจ้าของไปแล้วเร็วๆนี้นะคะก็บอกเลยว่ารถสบายๆรถดีๆแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆพบกันได้ที่รถบ้านพลอยขวัญนะคะโทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 นะคะ หรือว่าจะติดต่อมาได้ทุกช่องทางนะคะ ตามที่เราขึ้นให้เลยนะคะ หรือว่าเพจรถบ้านพลอยขวัญเราก็มีนะคะ แฟนเพจ Facebook นะคะ แล้วก็เราพบกันใหม่นะคะ ในคลิปถัดไปคลิปนี้ได้รถดีๆคันนี้มาโชว์แล้วโอ้โหชอบมาก โอเคค่ะ งั้นวันนี้นิ้งพิงขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ